เดี๋ยวพาไปแลการชี้แจงเหตุเข้าบังคับใช้กฎหมายพื้นที่อำเภอบันนังสตานะคะ ซึ่งโฆษกกอรมนภาคเสส่วนนาค่ะ ก็ได้ชี้แจงเหตุเข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ พันเอกเอกเอกวริศชอบชูพ้นโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนา ได้มีการชี้แจงเหตุเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาที่ หกสามสิบ นะคะ ซึ่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษรวมประจำจังหวัดยะลาได้มีการสนธิกำลังสามฝ่ายเข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา หลังได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนค่ะว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาลบซ่อนพักพิงในพื้นที่จากบ้านจาระปีแสคละหมู่ที่แปดตำบลตะลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเพื่อเตรียมการก่อเหตุในพื้นที่ดังกล่าวทางนี้นะคะในขั้นตอนการปฏิบัตินะคะพลโทสันติสกุลตนักแม่ทัพภาคที่เซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซก็ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสเน้นดำเนินการอย่างละมุนละม่อมและก็คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนให้มากที่สุดรวมทั้งใช้ความพยายามในการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายยอมออกมามอบตัวเพื่อต่อสู้ตามหลักกฎหมายค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรุนแรงได้จำนวนสองรายค่ะ รายแรกเนี่ยเป็นชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ มีหมายจับศาลจังหวัดปัตตานี แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุขว้างระเบิดแล้วก็ใช้อาวุธสงคราม ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อสยารังและวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็รายที่สองเนี่ยเป็นชาวจังหวัดยะลาค่ะ พฤติกรรมเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านให้ที่พักพิงแก่ผู้ก่อเหตุ ปัจจุบันก็ได้เชิญตัวไปยังศูนย์ซักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สามเพื่อดำเนินกรรมวิธีซักถามแล้วก็ขยายผลต่อไปนะคะ ทางนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาขอบคุณประชาชนค่ะที่ให้ข้อมูลจนนำไปสู่การบังคับบังคับใช้กฎหมายพร้อมเปิดโอกาสให้บุคคลที่ลงผิดออกมาแสดงตนเพื่อต่อสู้ตามแนวทางของสันติวิธีแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนถ้าเกิดพบบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ก็สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขสายตรงแม่ทัพภาคที่เซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซีนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
อืม ค่ะ
ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือว่าสายด่วนของกอรมนภาคเสส่วนนาหนึ่งสามสี่หนึ่ง
ค่ะ
รวมถึงหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุแล้วว่ามันไม่ปลอดภัยเห็นบุคคลแปลกหน้าเข้ามาพื้นที่ก็อย่าไปให้ที่พักพิงเขาบางที่เขาอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่สำคัญก็คือประชาชนนะช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเบาะแสกันมาพันนี้แหละ
อืม
นะคะจะได้คือเรียกว่าระงับเหตุตั้งแต่ต้นเหตุเลยอืม
ใช่หนึ่งสามสี่หนึ่ง ทองให้ขึ้นใจนะคะโทรฟรี
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวค่ะข้อมูลที่แจ้งมาเขาจะเก็บไว้เป็นความลับนั่นเองนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ